สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวไฟสปอตไลท์ สามสิบ วัตต์นะครับผม เป็น สามสิบ วัตต์ สี่คูณสี่ นะครับ ความสว่าง สว่างแน่นอนครับผม รับรอง ใช้กับออฟโรดไม่ผิดหวังครับผม สว่างแสงพุ่งเป็นลำไกลครับผม ตัวนี้ช่วงโปรโมชั่นแถมชุดรีโมทรีเลย์ให้ด้วยนะครับผม ฟรีครับผม ซึ่งปกติไฟตัวนี้นะครับ จะไม่มีสเต็ปนะครับ ผมใช้ชุดรีโมทรีเลย์ชุดนี้ ควบคุมการใช้งานนะครับผม ในการรีวิวก็เพิ่มสเต็ปเข้าไปในตัวได้เลยครับผม สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า ห้า แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า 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 นะครับผม ขอบคุณครับ